สวัสดีครับ veeshop รังสิตรถมือสองนะครับผม รถถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เราวันนี้เรามานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับผม แต่งสไตล์ทัวริ่งนะครับ อุปกรณ์ทัวริ่งค่อนข้างแต่งมาครบคันพอสมควรเลยนะครับ ชิวหน้าทรงสูงนะครับ สวยงามนะครับ รถลองขี่แล้วขี่ดีมากนะครับ นี่นะครับผมอ่าให้ดูนะครับ โดยรวมชุดสีสวยนะครับ ถังไม่มีบุบนะครับ นี่นะครับ ถังไม่มีบุบนะครับ ยางใหม่มากครับ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับ เพิ่งจะเปลี่ยนมานะครับ ยางเป็นยางใหม่นะครับ ดอกเหลือเยอะๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวสมบูรณ์นะครับ มีไฟแต่งนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ดูดอกยางครับ แน่นๆนะครับ ใช้ยาวๆ จานดิสเบรก ผ้าเบรกนะครับ พอเหลือนะครับ นี่นะครับ ดูโดยรวมนะครับ สวยครับ นี่นะครับ มีกันล้มให้นะครับ ดูด้านด้านชุดสีกันนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ นี่นะครับผม มีของแต่ง เอ่อ เกียร์โยงแต่งสวยงามนะครับ ท่อเป็นปลายท่อแต่งนะครับ ส่วนพักกลางยังมีนะครับ เก็บเสียงไม่ลั่นนะครับ มีกันดีดหลังนะครับ กันดีดสวยงามนะครับ ชาร์กพาวเวอร์นะครับผม นี่นะครับ ไฟเลี้ยวท้ายแต่งนะครับ แล้วก็ตัว เอ่อ กล่องเก็บท้ายนะครับ เหมาะแก่การทัวริ่งมากครับ ของเหล็กเหล็กท้ายนี่ของดีเลยครับผม ดูโดยรวมเบาะไม่มีขาดนะครับ นี่นะครับ ดูโดยรวมนะครับ ภาษีปี หกหก ปีหน้ากันเลยนะครับ ดูโดยรวมมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เสียบต่อสายชาร์จแบตอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ อ่า ลองดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะชม อ่า ระบบไฟกันนะครับ ระบบไฟนี่ติดครบหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองดูครับ นี่ครับ แฮนด์บาร์ตรงสูงนะครับ สายทัวริ่งเต็มระบบครับผม คันนี้ต้องแนะนำเลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ ดูโดยรวมเก็บ การดูแลรักษารถถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ดูโดยรวมสวยเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะให้ดูนะครับว่า อ่า กล่องท้ายรถใบใหญ่นะครับ กล่องท้ายรถใบใหญ่ ใครสนใจก็ทักถามกันมาได้นะครับ กล่องท้ายรถขนาดใหญ่มากนะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ส องเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ วี รังสิตนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สอง โดยรวมสวยครับ คันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ นี่นะครับผม สตาร์ทง่ายมากครับ ทีเดียวติด เครื่องดีนะครับ ไมล์ เลขไมล์ห้าหมื่นแปดนะครับ เครื่องดีนะครับ สตาร์ททีเดียวนะครับ นี่นะครับ อ่า สตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สตาร์ทเรียบๆนิ่งๆนะครับ นี่นะครับผมรอบเดินเบาปกติครับ นี่นะครับ เอามาดูไฟเลี้ยวกันนิดนึง นี่นะครับผม นี่ครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ นี่ฮะ แต่ดังนะครับ ไฟหน้าติดไฟออกนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ไฟเลี้ยวขวาติดนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ ไฟเลี้ยวขวา นี่นะครับ ไฟด้านหลังสวยครับ อ่า ให้ดู โดยรวมยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูนะครับ ลองดูนะฮะ เอ้ย นี่นะฮะ โดยรวมรถขี่ดีนะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ตัว สองพันสิบสี่ นะครับผม สนใจสอบถามได้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สอง วี รังสิตรถมือสองนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สอง นะครับ ดอกยางเหลือๆแน่นๆนะครับ เอาไปใช้ยาวๆ ท่อเสียงไม่ดังนะครับ นี่นะครับ โดยรวมสวยมาก นะครับ ภาษีปีหน้าเลยครับ ครับผมสนใจก็ทักถามกันมาได้ครับ สายทัวริ่ง สายใช้งาน ขนไปเที่ยวไปอะไรได้นะครับ สบายๆ ขอบคุณมากครับ